สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสว.สมเจตน์ซัดนายกเพื่อไทยประโยคแรกทำโดนใจทั้งโซเชียลเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่รัฐสภาพลเอกสมเจตน์บุญถนอมสวกล่าวถึงการตัดสินใจเลือกนายกรัฐมนตรีว่าตั้งใจมาตลอดเมื่อตนไม่สนับสนุนก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแม้พรรคนี้จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของตนแต่จากผลการเลือกตั้งประชาชนให้ตัวเลือกมาเท่านี้ไม่พรรคก้าวไกลก็ต้องเพื่อไทยไม่ใช่ว่าจะตั้งเงื่อนไขในการลงมติเห็นชอบนายกไปทุกเรื่องแต่ทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยประกาศจะเสนอให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกซึ่งเป็นการสร้างวิกฤตความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในชาติอีกครั้งทำไมเพื่อไทยจึงให้ความสำคัญต่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นวาระเร่งด่วนมากกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นปัญหาปากท้องของประชาชนทั้งที่เพื่อไทยก็ชนะการเลือกตั้งตามกติการัฐธรรมนูญ 60 หรือรัฐธรรมนูญ 60 เป็นปัญหาอุปสรรคของนายทุนเจ้าของพรรคเพื่อไทยทำให้ไม่สามารถกลับไทยได้แบบเท่ๆไม่ต้องติดคุกจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่พรรคเพื่อไทยต้องทำทันทีแบบนี้ผมจะสนับสนุนนายกจากพรรคเพื่อไทยได้อย่างไรขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ